มาแล้วครับ2ขบวนในร่างเดียวนะครับ ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 38/46 นะครับ กำลังพ้นโค้งบ้านโป่งมาแล้วนะครับ ทำด้วยหัวรถจักร QSY นะครับ มีขบวน 261 นะครับ จอดหลีกอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ยาวเลยทีเดียวนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ 38/46 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย QSY 5232 ครับ นี่นะครับ2ขบวนในร่างเดียวนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณ ที่ 38/46 นะครับลอดสะพานยกระดับสายนครปฐม กาญจนบุรีนะครับ วันนี้แอดปักหลักถ่ายอยู่จุดนี้จุดเดียวเลยนะครับ กำลังผ่าน ชุมชนบ้านเมงนะครับก่อนที่จะ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับคาดว่าขบวนนี้ต้องชะลอขบวนนะครับเพราะว่า จะมีขบวน 261 นะครับที่หลีกให้อยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับต้องรอสัญญาณนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลฮะ ขบวนต้องชะลอจอดเลยนะครับ เพื่อรอสัญญาณจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ หนองปลาดุกชาแนลครับ